เอาจริงนะมันก็เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวนาเ
ใช่
อืม
กี่ยวข้าวมาข้าวมันชื้นก็ต้องไปตากให้มันแห้งแต่จะพาไปดูเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมจริงๆวันนี้เรามีมา2จุดนะเดี๋ยวดูจุดแรกที่สุรินทร์กันก่อนที่เห็น
ฮะ อา
อา
แบบนี้ค่ะคือเขาเอาข้าวเนี่ยมาตากเอาไว้
อา
นี่อยู่ที่ศรีขอรภูมิที่ตำบลแตนนะคะ
ครับ
นักข่าวของเราเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปจุดนี้ชาวบ้านตากข้าวเปลือกอยู่ริมถนนนี่คือหมู่บ้านหนองผักบุ้งค่ะไปเจอกับ
อืม
พี่วิชัยแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยกำลังรีบเก็บรีบโกยข้าวแห้งเนี่ยกรอกใส่กระสอบเลย แล้วก็จะเอาข้าวตรงนี้ไปไว้ที่ยุ้งฉางหลังจากที่พี่โจรมันอาละวาดมาตระเวนขโมยข้าวที่ตากเอาไว้อะพี่วิชัยเขาบอกแบบนี้ไอ้โจรทั้งหลายอะที่มาขโมยของชาวบ้านเนี่ยเห็นใจกันบ้างนะไหนจะค่าจ้างไถไหน
อืม
อา
จะค่าปุ๋ยไหนจะค่าดูแลค่าเกี่ยวข้าวมาเจอฝนซ้ำไอ้ราคาข้าวมันก็ถูกอยู่ละสุดท้ายอ้าวพอตากอยู่โดนขโมยหายไปเฉยเลย
นี่ไง
อย่ามาทำแบบนี้
อา
อย่ามาซ้ำเติมกับชาวนาแบบนี้อันนี้คือจุดที่หมู่บ้านหนองผักบุ้งนะที่ศรีขอรภูมิของสุรินทร์ขยับมาหน่อยค่ะคุณผู้ชมพาไปดูที่ยโสธรที่ยโสธรเนี่ยเราไปที่ตำบลโคกสำราญแล้วก็อำเภอเลิงนกทานะคะ
อืม
นี่อันนี้ทำไมต้องให้ดูมุมสูงล่ะคุณอาริยา
เฮ้ยนี่ใช่ถนนเหรอ
ถนนทำไมมันใหญ่ใช่ไหม
เออนั่นสิ
คุณผู้ชมพอมองมุมเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนสนามบินว่ะ
ใช่พี่เบิร์ต
เออ
มันคือรันเวย์สนามบินกับนี่ที่จอดเครื่องบิน
อา
อ๋อ
ซ้ายมือเป็นที่จอดขวามือเป็นรันเวย์ยาวๆไปนู่นน่ะ แล้วเขาเอาข้าวมาตากตรงนี้เครื่องบินทำไงอะ
เฮ้ยแล้วเขาไม่ใช้เหรอไม่ใช้เครื่องบินเหรอ
ก็นี่ไงถึงสงสัยว่าเอ้ยเวลาเครื่องบินจะขึ้นลงทีไม่พัดแบบ
อืม
เออนั่นดิ
ข้าวนี่มันปลิวไปหมดเลยเหรอคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยอยู่เป็นสนามบินกองทัพบกนะคะอยู่ที่ตำบลโคกสำราญเป็นสนามบินที่ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้งาน เป็นสนามบินเก่าเขาเลิกใช้งานไปแล้วจริงๆกองทัพบกเนี่ยเป็นคนดูแล
อ๋อ
อืม
แล้วลานจอดเครื่องบินรวมถึงรันเวย์ตรงนี้เนี่ยจริงๆมันก็อยู่ในสภาพการใช้งานได้ปกติเลยมาเป็นลานกว้างๆค่ะชาวนาที่เขาอยู่แถวๆนี้เขาก็เลยขออนุญาตอันนี้ขออนุญาตแบบถูกต้องนะ
ครับ
ไม่ใช่แอบไปแล้วเอาอะไรไปปูเอาไปตากข้าวไม่ใช่เขาขอหน่วยทหารที่ดูแลว่าเนี่ยพวกเราอ่ะจะเอาข้าวเปลือกมาตากไล่ความชื้นหน่อยได้ไหม
อา เฮ้ยอันนี้ดีเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
อืม
ใช่
อืม
เพราะว่าตรงนี้มันปลอดภัยอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเกิดไปตากริมถนนบางทีรถราที่เขาขับมาต้องหักหลบต้องเลี้ยวอาจจะเกิดอุบัติเหตุถูกไหม
อา
คืออย่างภาพก่อนหน้านี้ที่พี่น้ำแข็งให้ดูอะคือมี2เลนนะแต่เหลือให้ขับแค่เลนครึ่งแล้วอะ
ใช่ ใช่ค่ะบางทีเหลือไม่ถึงเลนด้วยซ้ำแต่อันเนี้ยตากกันเข้าไปเลยค่ะตากกันได้เต็มที่เลยแต่มันปลอดภัยอย่างหนึ่งคือรถราไม่เกิดอุบัติเหตุแต่อีกสิ่งที่มันจะไม่ปลอดภัยก็คือกลัวว่าโจรมันจะมาหรือเปล่าเพราะ
เอ อ
อืม
ว่าจุดตรงนี้เนี่ยชาวนาเองนะเขาต้องมานอนเฝ้า ค้างคืนกันเลยล่ะค่ะ
ครับ
กลัวไงกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนมาขโมยนี่เชื่อไหมว่าชาวบ้านเป็นร้อยๆรายนะสลับสับเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันมาตากข้าวตรงนี้ก็จัดเวรกันไปสิเธอมา
อ๋อ
อืม
ตากตรงนี้2วันอีก2วันถัดมาบ้านฉันเอามาตากอย่าง
อ๋อ
อืม
เงี้ยค่ะแล้วพอข้าวเปลือกแห้งแล้วก็ขนกลับบ้านไปขนไปเก็บไว้ในยุ้งฉาง
อืม
นี่ชาวบ้านเขาต้องมีวิธีการบริหารจัดการแต่คืออย่างที่ยโสธรตรงนี้เขามีสนามบินที่ไม่ใช้งานไงแต่ก็
ครับ
อืม
ไม่รู้ว่าพื้นที่อื่นๆเขาจะมีแบบนี้ไหม
เออนั่นสิ
หรือว่ามีลานแบบกว้างๆมากพอที่จะให้ชุมชนให้ชาวบ้านเขาไปใช้หรือเปล่านะคะ
อืม